สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องหรั่ง Channel ค่ะพี่น้อง วันนี้วันหยุดจ้ะพี่น้อง วันอาทิตย์จ้า สิมาเฮ็ดหยังให้เบิงเบิงติ เบิงเด้อค่ะพี่น้อง กางเกง สามีฝรั่ง อันเพิ่นมักหลายหลายมักคักมักแน่กางเกงล่มค่ะพี่น้อง อันนี้ซื้อมาจากเมืองไทยแต่หลายปีแล้วค่ะ มันขาดแหวงบ่ยอมถิ่มค่ะพี่น้อง เจ้าเบิ่งแน่เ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 น่ บอกว่าใส่ม่วน นี่ค่ะ ให้เฮาเย็บให้แหมบ่ยอมเอาถิ่มนี่ล่ะ นี่ เมียฝรั่งไฮโซ sweden นะคะ นี่ล่ะค่ะ กางเกงอันพุดอันใดเพิ่นมักเพิ่นก็อยากให้เฮา ซ่อมแซมให้อยู่หั่นล่ะหยิบมือค่ะหยิบมือบ่มีจัก ก็สิสิหยิบให้เพิ่นหยิบแล้วหยิบอีกค่ะเบิ่งแหน่พุ่นน่ะหลวมหดมือ <laughs> เอ้ยคักโพดโพเด้อ อืม โพดโพบักโมบักแตงบักอื้อบักต้นเมียฝรั่ง sweden นะคะ หยิบกางเกง กางเกงร่มเพิ่นว่าใส่ม่วนเพิ่นว่า ตัวเดียวนี่ มักคัก ก็สิเย็บให้เพิ่นเบิ่ง ให้เพิ่นใส่ที่บัดนี้อื้อขาดปานใดก็ได้เย็บยังว่าบ่ยอมถิ่มก็ยังว่า เงิดหลาย ตัวอื่นก็บ่เอาเด้อค่ะ ตัวนี้ใส่ม่วนแฮงสิว่าหน้าร้อนหน้าหนาวก็ช่าง มันใส่ม่วน ผ้าร่มเนี่ยเนี่ยซื้อมาจากบ้านเฮาตัวละร้อย แต่หลายปีแล้วค่ะ บ่ยอมถิ่ม จะแม่นเพิ่นมักคัก บัดนี้ โรคโควิดเข้ามาเนี่ยโอ้ยสมหน้าแน่บัดนี้บ่ได้กลับบ้านบัดนี้ บ่ได้ไปดอกเมืองไทย โรคเก่าหายไปโรคใหม่เข้ามาอีกโอ้ยเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ย บ่ได้ไปเที่ยวเมืองไทยเฮาดอกปีนี้เนาะ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ก็สิหยิบให้เพิ่นที่อัน เพิ่นมักมักคักมักแหน่กางเกงล่มกางเกงล่มตัวละร้อยบ้านเฮานั่น ถึงร้อยบ่บุ จำบ่ได้มันซื้อมาหลายปีแล้วค่ะ
Men vem vill du ha?
มักแฮงหลายก็ยังวะ
Sju. Nummer sju. Vi håller tummarna, Nils-Erik, och här kommer det. tjugofemtusen
ผู้ใดเป็นคือผัวข่อยแหน่ ผัวผู้ใด ผัวผู้ใด
tjugofemtusen. tjugofemtusen kronor har du vunnit.
Ja, det är bra.
Är det bra det?
Tack.
Ja, det är bra det.
Absolut.
Du,
ขาดปานใดข้อยก็ได้นำหยิบให้
Detsamma.
บ่ยอมเปลี่ยนบ่ยอมเอาตัวอื่น เงิดหลาย
Det var härligt. Hörrni, eh, Ingrid Bergman sa en gång så här.
อืม เย็บแล้วเย็บอีกก็ยังวะ อืม
Det är ett vackert knep som naturen skapat för att hejda talet när ord blir överflödiga.
เย็บมือค่ะ
Johansen och han sjunger The Words I Left.
อืม ก็ดีคือกันละเนาะบ่เปลือง บ่ต้องซื้อใหม่เออใส่มันตัวเดียวเดียวนี่ล่ะอือ นี่นี่มักตัวใดก็ใส่ตัวนั้นบ่ต้องซื้อ มันเปลือง
I waited all night, but the time was late. I should have told you about
ยังว่าฝรั่งบักแตงโม
I decided just to wait.
โพดโพบักโมบักแตงบักอือบักต้นยังว่า เออ
Is filled with pain, waiting for the sunshine, and I'm hiding in the rain.
อันนี้บ่แม่นฝรั่งไฮโซเด้อค่ะเด้อ
Say goodbye, though I know I can't conceal it. Thinking of all the tears gone by, and all the hurts and I don't mean it. Through the eyes of a tiger,
มื้อนี้อากาศก็บ่ดี
trying to hold
หิมะตก ทั้งลม
words I left
หิมะลงมากับฝน คัก
through my
บอกว่าเย็บให้แน่ว่าซั่น ยากปานใดก็ได้มาเย็บให้เพิ่นค่ะพี่น้อง
Just love you so.
จ่มอยู่หั่นล่ะถ้าเฮาบ่เย็บบ่เฮ็ดให้นี่นี่
That's why I had to go. Hope you will forgive me. 'Cause the
ลงทุนถอดเลย <laughs> โอ้ยคักหลาย คักคัก
when I'm standing in the rain.
อืม ผัวผู้ใดเป็นคือผัวข่อยบ่ อืมมักตัวใดก็ใส่ตัวนั้นนี่อืมกางเกงอะมันเริ่มเน่าแล้วเนี่ย ก็ยังมัก ขาดปานใดก็ให้เย็บ หาตัวอื่นมาแทนก็บ่ได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีขาย อยู่นี่ กางเกงผ้าล่มค่ะกางเกงผ้าล่มมักแห้งหลาย เพิ่นว่ามันบางใส่ม่อนสบายใส่อยู่บ้าน อืม สร้างให้เป็นเนาะ กางเกงบ่อึดบ่อยากบ่มักอืม ยากปานใดก็ได้มาเย็บให้ บ่ให้เมียอยู่ซื่อๆเออ ให้นั่งแหน่จักบาทก็บ่ อืม คนอิหยังมาเป็นจั่งซี้โพดอีหลีแท้น้อผัวข้อย
Ja, men Jan Johansen visar sin countryådra. Det var mycket country det här.
ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะพี่น้องก็ได้
Ja, hörni,
ให้เบิ่งว่านี่ล่ะชีวิตบ้านๆของเมียฝรั่ง Sweden ค่ะพี่น้อง
du som sitter
เนี่ยวันหยุด
komma in och spela
วันหยุดสุดสัปดาห์วันนี้วันอาทิตย์อืมวันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะพี่น้อง
Numret som ni ska ringa med chans att vinna en miljon.
ก็เฮ็ดงานบ้าน
Nu ska vi se vem som jag
ทำความสะอาดบ้านทำกับข้าวกินกันค่ะพี่น้องกับครอบครัวค่ะพี่น้องอืมไปไสก็บ่ได้ดอกโรคโควิด มันอาละวาดมาอีกแล้ว
Tack för det. Jag sitter hos dig, va?
Ska vi käka nu?
อืมเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกให้เต้ากินนี่ล่ะค่ะพี่น้องลูกชายก็มีอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ จังได๋ก็ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อหรั่ง Channel เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ
Ja, den kommer. Den kommer våren.